สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้กรุณานำความหมายของดนตรีมาให้กับเรา
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิด และอีกครั้งหนึ่งที่ได้อยู่กับผมเจฟฟรีย์นะครับผมผู้นำเสนอรายการนี้ สมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association นั่นเองครับ และเราก็อยู่กันใน อี พี ที่ สามสิบสี่ แล้วนะครับผม วันนี้เราจะได้เรียนรู้กับคำว่า Mosso ครับคำว่า Mosso เนี่ยด้วยความหมายของมันแล้วจริงๆ มันแปลว่าการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่า movement และถ้าเป็นคำศัพท์ในทางดนตรีเนี่ยก็จะแปลว่าให้เราที่จะเล่นเร็วขึ้นนะครับ เคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ให้เล่นแบบเร่งเร้าครับผม และในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราจะได้เจอกับคำว่า mosso เนี่ยคู่กับคำขยายความอื่น ๆ ครับ เช่น molto mosso ครับ molto แปลว่ามาก ๆ หรือว่า much นะครับ ก็แปลว่าให้เราเล่นเร็วมาก ๆ นะครับ หรือว่าถ้าเราไปเจออยู่คู่กับ meno mosso meno จำได้ไหมฮะแปลว่าอะไร แปลว่าน้อยลง ถ้าอยู่คู่กับ mosso ที่แปลว่าเร่งเร้าก็ให้เร่งเร้าน้อยลง หรือว่าให้เล่นช้าลงนั่นเองนะครับ และผมก็มีตัวอย่างนะครับ เวลาที่คำนี้ไปปรากฏบนชีตเพลง แต่ว่าวันนี้ผมจะบอกความหมายคร่าวๆก่อน più เนี่ยจะแปลว่ามากขึ้นครับ ไม่เหมือนกับ molto นะครับ molto มากๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเรารู้จัก molto นะครับ più แปลว่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่คู่กับ mosso เนี่ยก็แปลว่าให้เร่งเร้ามากขึ้นครับผม และผมมีตัวอย่างบทเพลงที่จะให้พี่น้องได้ฟังความรู้สึกการเล่นแบบ mosso ด้วยครับ ลองฟังกันดูนะครับ เห็นไหมครับ จากตอนก่อนหน้านี้ที่เหมือนจะช้าๆนิดนึง แต่ตอนนี้มีความเร่งเร้าขึ้นมา เนี่ยครับ เร่งเร้าขึ้นมา และนี่ก็คืออารมณ์ของ Mosso ครับ เราได้รู้จักความหมายแล้ว ให้เราเตรียมหัวใจของเราดีไหมครับ ที่จะฟังพระวจนะที่พระเจ้าอยากจะตรัสผ่านกับอาจารย์ศึกษาของเราในวันนี้ครับ เชิญพบกับอาจารย์ศึกษาครับผม
Mosso นี้แปลว่า fast หรือแปลว่าเร็วนะครับ เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวทางดนตรีที่เกี่ยวข้องกับ speed หรือความเร็ว พี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าโมเมนตัม พี่น้องรู้จักคำว่าโมเมนตัมไหมครับ ถ้าใครเรียนฟิสิกส์เนี่ยจะรู้ว่าโมเมนตัมคืออะไร โมเมนตัมนี่ขึ้นอยู่กับมวลแล้วก็ความเร็วนะครับ มันก็ไปชนนะครับ มันก็เกิดแรงปะทะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า mosso เนี่ยถือว่าเกิดขึ้นด้วยความเร็วแล้วก็เกิดแรงปะทะ ชีวิตของเรานะครับ อย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้แล้ว ก็คือว่าจังหวะนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องเร็วเพื่อให้เกิดแรงปะทะสร้างความเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าเราต้องการความการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดอะไรครับ ต้องเกิดแรงปะทะ ซึ่งแรงปะทะนี่ครับเกิดจาก Mosso นะครับผมมองว่า Mosso นั้นก็คือหลายครั้งทีเดียวเนี่ยเราเร็วนะครับเราเร็วมากบางครั้งเราเร็วน้อยก็ได้ นะครับจังหวะการชนนี่นะครับก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นกับปัจจัยร่วมขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์นะครับซึ่งจะส่งผลต่อการชนนั่นเองการชนนั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า impulse นะครับก็คือเป็นการชนนะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนชีวิตของเรานะฮะต้องการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องมีการ ชน นะครับต้องมีการ ต้องมีโมเมนตัม ฉะนั้นเองตรงนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าหลายครั้งทีเดียวนะครับเราต้องการ Mosso ในชีวิตของเรา นะครับเราต้องมีความเร็ว เราต้องมีการฉวยโอกาสเราจะต้องมีการสัมผัสกับการทรงนำของพระเจ้าแบบพิเศษว่านี่ต้องเร็วแล้วนี่ต้องรีบตัดสินใจแล้วมันจะเดินไปได้ ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจนะครับขอให้พระเจ้าทรงนำเราชีวิตของเรานะครับมันจะมี very fast นะครับก็คือเร็วมากหรือ less fast ก็คือเร็วน้อย นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับต้องจับจังหวะของพระเจ้าให้ดีต้องจับการทรงนำของพระเจ้าดีผมจะบอกเคล็ดลับครับว่าการที่เราจะรู้การทรงนำของพระเจ้านะครับชีวิตของเราเนี่ยต้องติดสนิทกับพระเจ้าก่อนและการติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยครับเป็นเคล็ดลับในการที่จะรู้จังหวะรู้จักการทรงนำของพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าทรงนำผู้ใดนะครับคนนั้นเนี่ยเขาจะไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้านำเขาไปถึงพระทัยของพระเจ้าไปถึงเป้าหมายของพระเจ้าที่พระเจ้าตั้งให้กับเขาและชีวิตของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นพระพรครับเป็นพระพรกับคนอื่นหลายครั้งทีเดียวเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยดูเหมือนมันจะหดหู่ซึมเศร้านะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้เกิดการชนมันไม่สามารถนำการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเราได้ถ้าหากว่าเราต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องการ Mosso ที่มาจากพระเจ้าต้องการฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงนี้นะครับเป็นเหตุให้ในชีวิตของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง จับจังหวะของพระเจ้าให้ดีอย่าออกห่างจากความสัมพันธ์ ที่เรามีกับพระเจ้า นะครับก็ขออนุญาตหนุนใจพี่น้องด้วยคำว่า Mosso ในชีวิตของเรานะครับจะต้องมีการชนนะครับต้องมีการ Mosso ต้องมีจังหวะจะโคนต้องมีความรวดเร็วนะครับจับจังหวะของพระเจ้าให้ได้ครับชีวิตของเราก็จะเป็นพรมากมายขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องรักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหน ฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไร หลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไกลยังไง ไม่หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหน ฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไร หลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป พระคำเหมือนเข็มทิศคอยบอกทาง จะเชื่อฟัง ขอวางใจในพระองค์ ขอไม่ออกนอกทางเดินไกลยังไง ไม่หลงพระคำพระองค์ ทรงชี้ทางให้หัวใจ ผ่านเขาที่สูงเสียดฟ้าแค่ไหน ฝ่าลมพายุในทะเลร้าย ให้พระคำจะนำฉันไป ผ่านทางมืดมิดไม่เห็นอะไร หลบหลุมสุดลึกน่ากลัวมากมาย ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป ให้พระคำจะนำฉันไป